ชุดนี้ เป็นชุดที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชุดนี้ขึ้นงานทั้งหมด หกชิ้นงานด้วยกันนะครับเป็นขวานทั้งหมด นะครับต่างขนาด ต่างไม้ต่างชนิด นะครับเล่มนี้เป็นไม้ มะเกลือนะครับในส่วนของแก่นมะเกลือสีดำๆ นะครับเป็นขวานขนาดหกนิ้ว เล่มนี้ห้านิ้วนะครับห้านิ้วเป็นไม้พยุง ลายดำไฟ นะครับ เล่มนี้สี่นิ้ว นะครับไม้สาทร นะครับปอกก็จะสีออกขาวๆนิดนึง เล่มนี้สามนิ้วนะครับเล็กหน่อยนะครับไม้ ชิงชัน นะครับ เล่มนี้ก็ ไม้พยุง นะครับ เล่มนี้ก็พยุงเหมือนกัน นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ